เป็นโคกอาญะนะคะขออนุญาตเทจ้า โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะพอกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั่วกุ้งสุกจ้าพี่น้องโรยเม็ดกระถินน้ำนะคะผักของเฮาก็สิมีผักสลัดนะคะมีแคบหมูนะคะพี่น้องค่ะมามาค่ะมาแซ่บๆค่ะมีไงเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะพี่น้องเมืองเนี่ยพาดพี่น้องเมืองเส้นขนมเส้นแน่นะคะพี่น้องค่ะพาด เมืองเนี่ยอู้เต็มถาดอายามื้อนี้เต้าหู้ตำหลายค่ะพี่น้องเผ็ดๆนะคะ เมืองเนี่ยพี่น้องค่ะซาบใส่กันนะคะเมือง เต็มคักนะคะ มาพี่น้องลุยหลุดขออนุญาตใส่มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องล้างดีแล้วล่ะ เผ็ดเดือดนะพี่น้องค่ะ กุ้งพี่น้อง แต่หมูสิบแกะเปลือกเพราะว่ามันเป็นกุ้งเปลือกอ่อนนะคะ วันนี้เราก็กินอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน ร่มอัน แห้งๆพี่น้อง กรุงเทพนะคะ อืม เผ็ด อืม ผักเนี่ย จับ มื้อนี้อันบรรยากาศอยู่กรุงเทพแต่เช้านี่ลมว่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ ทำยังไงจ๊ะ ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มมาก อืม อืม ทางบ้านก็จะจำนะคะ อืม ฟิน อืม ต้ม โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเลย โอ้ยเผ็ดจนน้ำตาไหล ต้องเสียงเครื่องบินด้วยพี่น้อง สีสมัครพี่น้อง อืม อืม เนื้อปากเนื้อข้าง อืม ลม คักเนี่ยนะคะ อืมอร่อย อืม โหต้องเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง อืม แซ่บค่ะ รสเม็ดกระถินมันก็เข้ากันนะคะพี่น้อง อืม อืมแคบหมูเป็นยังไง เผ็ดพี่น้อง ผักเนี่ย โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้กินข้าวเหนียวตาสวดกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวหัวเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปในเด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พอสำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ